สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ วันนี้ก็ได้ออกงานนะ แดดเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวเอาจัมโบ้ไปออกครับ ศรีทองก็ไปซื้ออะไหล่มาแล้วนะครับ เมื่อเช้าวิ่งไปเอาลมมาให้เขาแล้ว เดี๋ยวผมจะออกไปเกี่ยวก่อนนะ ให้พี่จ๊ะอยู่ซ่อมนะครับ ไป ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะ หน้างานของเรา ไม่มีคนถ่ายให้ดูครับ ผมก็ขับเองนะ 9 ไร่ เสร็จแล้ว มีงานต่อครับ เจ้าเดียวกันนะ เขาให้ย้ายไปเกี่ยวอีกที่หนึ่ง แต่บอกแล้วถ้าแดดออกนี่ งานเข้าแน่นอน ข้าวไม่ค่อยสวย บางๆ นะครับ มีแต่หญ้านะ 9 ไร่ แต่ว่านาเยอะมากนะ 10 นาครับ โอ้โห เสียเวลานะ อ้อมเสร็จก็วิ่งแค่สองสามรอบก็หมดนะ เสียเวลาอ้อมคันนาครับ มีแต่นาน้อยๆ นะ ว่าจะออกตรงนี้ก็ออกไม่ได้ ทางแคบเกิน ต้องกลับไปโน่นคืนนะ ไปออกทางโน้นครับ เทรลเลอร์จอดอยู่โน่น ถ้าออกตรงนี้ได้พอดีเลยนะเนี่ย แต่ทางประตูมันแคบ ออกไม่ได้ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวไปต่ออีกที่หนึ่งครับ ครับ ตอนนี้ก็กลับมาจากเกี่ยวนะ เพิ่งมาถึงครับ พี่จ๊ะอยู่ทำอันนี้ทั้งวันเลยนะ เนี่ย เจ้าศรีทอง พี่จ๊ะบอกว่ายกเข้ายกออกทั้งวันเลย โอ้โห ยังเหนื่อยแกว่า ตอนนี้ก็วางได้ตำแหน่งแล้วนะครับ ตะแกรงล่าง ต้องยกเข้ายกออกนะ มาตัดออกด้วยนะครับ แกบอกว่าวางไม่ได้นะ ต้องมาตัดซี่ออกอีกสามสี่อันนะ นู่น นู่นครับ ตอนนี้พี่จ๊ะก็วางเรียบร้อยแล้ว กำลังหาตำแหน่งยกคอนะ ยกสุดว่ามันจะติดไหม พี่จ๊ะหาตำแหน่งไอ้แผ่นตัวนี้นะ แผ่นเลสครับ ครับ ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับ เจ้าศรีทองเช็คเรียบร้อยนะ ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ ตู้นวด นี่ปิดฝาเรียบร้อยครับ ชุดหน้าพี่จ๊ะก็ตัดเกลียวให้แล้วนะ เนี่ย นี่ครับ ตัดปลายโค้งๆ นะ ตัดปลายเกลียวนะครับ แล้วก็หนุนเหล็กนะ นี่หนุนแล้วนะครับ เกลียวมันชอบติดนะครับ เนี่ยตัวนี้แหละมันชอบติด ตอนนี้ก็หนุนขึ้นแล้ว ตู้นวดก็เรียบร้อยแล้วนะ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ออกงานครับ ก็เพิ่งแยกย้ายกันเมื่อกี้นะ เช็คเรียบร้อย ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะ ประกอบเรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้ออกงานนะ เจ้าศรีทอง จัมโบ้ก็มีงานนะครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ว่าจะแยกกันนะครับ งานมันยังไม่เยอะครับ คนละ 10 ไร่ ก็น่าจะได้แยกนะพรุ่งนี้ งานมันยังไม่ต่อเนื่องครับ ช่วงนี้เขากำลังรอฝนด้วยนะ ฝนมันตกยังไม่หยุดนะ ลูกค้าก็เลยยังรอดูฝนอยู่นะ ฝนมันยังไม่หยุดจริงๆ นะครับ บางคนเขาก็อยากเกี่ยวนะครับ โอเค วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เจ้าศรีทองได้ลงงานแล้วนะครับ